สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมที่กดติดตามที่กด Subscribe สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 แจกเงินสด 10,000 บาท ผ่านมาแล้ว 3 วัน ที่กรมบัญชีกลางโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก นะครับมีคำถาม จาก กรมบัญชีกลาง จากหลายๆท่านที่ถามผ่านกรมบัญชีกลาง คำถามนะครับคำตอบจากกรมบัญชีกลางสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินสด 10,000 บาท ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ซึ่งก็มีคำถามว่า ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยืนยันตัวตน eKYC ภายใน 31 สิงหาคม 2567 จะได้รับเงินเมื่อไหร่ คำตอบก็คือ กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน ตามกลุ่ม ที่มีหมายเลข ลงท้ายบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่หน้าบัตรประจำตัวประชาชนเลขท้าย 0 ถึง 9 ตาม วันที่ทางกรมบัญชีกลางกำหนด ตามวันที่กรมบัญชีกลางกำหนด แน่นอนครับ สำหรับกลุ่มที่หลุดกลุ่มที่ ไม่ได้ยืนยันตัวตน นะครับก่อนวันที่ 31 สิงหาคม กลุ่มที่ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กลุ่มนี้ยังจะได้รับเงินสดอยู่ แต่จะต้องทำการยืนยันตัวตน จะต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ กลุ่มนี้ยังจะได้รับเงิน 3 รอบซึ่งทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินซ้ำ3 รอบด้วยกัน ซึ่งขอขยายความ สำหรับการสื่อสารจากกรมบัญชีกลาง ตารางการโอนเงินสดซ้ำ 10,000 บาท กลุ่มที่ไม่ได้รับเงินกลุ่มที่ติดปัญหา ระหว่างวันที่ 25 จนถึง 30 กันยายนนี้ จำเป็นจะต้องฟัง สำหรับตารางที่ ให้ดู เป็นการสื่อสารจากกรมบัญชีกลาง สำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการ ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางจะโอนเงินซ้ำ3 ครั้ง หรือรีเทิร์นโอนให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์3 ครั้ง 3 รอบด้วยกัน กลุ่มผู้ที่รับสิทธิ์กลุ่มเปราะบาง เลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข0ที่ผ่านมา ที่รับเงินสด วันที่ 25 กันยายน และลงท้ายด้วย 1 2 3 ที่กำหนดรับเงินสด 26 กันยายน ลงท้ายด้วยเลขนะครับ 4567 ที่รับเงินในวันที่ 27 วันนี้และจะรับเงินสด 10,000 บาทในวันที่ 30 เป็นวันสุดท้ายที่เลขลงท้ายด้วยเลข 8 เลข 9 นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ติดปัญหาเรื่องของการโอนเงินไม่ได้รับเงินนะครับ เวลาเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ข้อมูลบัญชีมีปัญหาบัญชีปิดไปแล้ว กลุ่มนี้จะต้องทำการเปิดบัญชีบางคนบางท่านไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่าน eKYC นะครับหรือยืนยันตัวตนหลังวันที่ 31 สิงหาคม 2567 กลุ่มนี้ยังจะได้รับเงินอย่างแน่นอนเป็นเงินสด 10,000 บาทอย่างแน่นอน แต่จะรับเงินครั้งไหนก็ขึ้นอยู่กับที่ท่านแก้ไขปัญหาของท่านนะครับ ซึ่งการรีเทิร์นโอนเงินสดซ้ำทุกๆวันที่ 21 เดือนตุลาคม 21 เดือนพฤศจิกายน และวันที่ 19 เดือนธันวาคม ซึ่งหากผู้รับสิทธิ์กลุ่มเปราะบางที่ตกรอบระหว่างวันที่ 25 จนถึง 30 กันยายน แก้ไขข้อมูลแก้ไขบัญชี หรือผูกบัญชีพร้อมเพย์ยืนยันตัวตนนะครับ ผ่าน eKYC ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 17 ตุลาคม ฟังให้ดี จะได้รับการโอนเงินซ้ำเป็นเงินสด 10,000 บาท รอบที่ 1 ภายในวันจันทร์ที่ 21 เดือนตุลาคม ซึ่งหากผู้รับสิทธิ์กลุ่มเปราะบางที่แก้ไขข้อมูลบัญชี หรือผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และยืนยันตัวตน eKYC ระหว่างวันที่ 25 จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 จะได้รับการโอนเงินสด 10,000 บาทซ้ำรอบที่ 2 ภายในวันพฤหัสบดีที่ 21 เดือนพฤศจิกายน 2567 และรอบที่ 3 หากผู้ที่รับสิทธิ์นะครับ กลุ่มที่มีบัญชีมีปัญหาได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 15 นะครับ ธันวาคม 2567 จะได้รับการโอนเงินรอบสุดท้ายรอบที่ 3 นะครับ วันที่ 19 เดือนธันวาคม 2567 และกลุ่มผู้รับสิทธิ์กลุ่มเปราะบางที่เลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 5 6 7 ที่รับเงินสดภายในวันที่ 27 และลงท้ายด้วยเลข 89 ที่กำหนดการรับเงินสดภายในวันที่ 30 กันยายน หากมีการแก้ไขข้อมูลทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินซ้ำเช่นกันจะรีเทิร์นโอนเงินซ้ำทุกๆวันที่ 22 นะครับได้แก่วันที่ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน และรอบสุดท้ายเป็นวันที่ 20 เดือนธันวาคม ซึ่งกลุ่มนี้ก็เช่นกันแก้ไขข้อมูลผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับยืนยันตัวตนผ่าน eKYC ระหว่างวันที่ 25 ถึง 18 ตุลาคมจะได้รับเงินสดที่มีการโอนซ้ำรอบที่ 1 ภายในวันที่ 22 ตุลาคม หากมีการแก้ไขข้อมูลระหว่าง 25 จนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน จะได้รับการโอนเงินซ้ำ รอบที่ 2 ภายในวันศุกร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน และรอบที่ 3 ซึ่งผู้ กลุ่มที่มีสิทธิ์รับเงินกลุ่มเปราะบางหากทำการแก้ไขข้อมูลระหว่างวันที่ 25 นะครับถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ก็จะได้รับเป็นเงินสด 10,000 บาทโอนครั้งสุดท้ายรอบสุดท้ายภายในวันศุกร์ที่ 20 เดือนธันวาคม ซึ่งกลุ่มนี้ ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินสด 10,000 บาทแน่นอน รัฐบาลยืนยันจะแจกโอนเงินสด 10,000 บาทให้กับทุกคน ยังไม่ต้องท้อใจ แก้ไขปัญหาผิดตรงไหนก็รีบแก้ไข หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับสวัสดีครับ